สวัสดีครับ คลิปที่ท่านเห็นอยู่นี่ครับเป็นคลิปของร้านดาวเรืองดอกไม้ล่ำซำครับ เกษตร ล่ำซำครับ เมล็ดดาวเรืองสายพันธุ์ดี และต้นกล้าดาวเรืองสายพันธุ์ดีครับพร้อมคำแนะนำดีๆตลอดเส้นทางนะครับ วันนี้ผมได้มาสำรวจสวนดาวเรืองอีกสวนหนึ่งครับเป็นแปลงที่เราปลูกกันอยู่ประจำนะครับ แต่ว่าปีนี้ ผมไม่ค่อยได้ขึ้นมาเท่าไหร่ครับ เนื่องจากทางที่จะขึ้นมานี่มัน ปีนี้ฝนมันตก ตั้งแต่เดือนเมษาเลยครับ พฤษภามิถุนายนนี่คือทางมันค่อนข้างจะทุลักทุเลหน่อย สังเกตครับว่ารถผมก็จอดตั้งแต่นู้นครับขึ้นมาไม่ได้ แต่วันนี้ยังไงครับก็จะขึ้นมารับปากกับคนสวนไปแล้วว่าจะขึ้นมาดู เนื่องจากดาวเรืองเรามันกำลังจะได้ตัดแล้วครับ ผมกะเอาไว้นะครับว่าแปลงนี้จะออกก่อนเข้าพรรษา ก็เป็นไปตามนั้นครับ ก็ออกก่อนเข้าพรรษา อาจจะออกก่อนสัก 5-6 วันครับ ตามความคิดผมน่าจะออกประมาณต้นเดือน แต่มาถามคนสวนดูแล้วเขาบอกว่าดอกมันด้วยสภาพอากาศครับก็ค่อนข้างเย็นนะครับ ที่นี่ก็ติดกับเชิงเขาที่เห็นครับ ก็คือปลูกติดกับเขาเลยเงี้ยครับเพราะฉะนั้น อากาศช่วงนี้ก็ค่อนข้างเย็นครับ ยิ่งจะทำให้ดอกไม้มันบานช้าครับ เห็นมันบานๆลักษณะเหมือนเต็มเป็นทะเลดาวเรืองอย่างนี้แล้วนะครับ แต่ว่ายังไม่ได้ตัดสักเที่ยวเลยนะครับ แล้วดอกก็ยังมี เมื่อ 2-3 วันที่แล้ว เขาถ่ายให้ผมดูนี่ก็เหมือนจะเป็นอย่างนี้ครับ แต่ผ่านมา3วันก็ปรากฏว่าก็ยังตัดไม่ได้ แล้ว3วันนี้ครับฝนตกอย่างหนักอย่างแรงเลย ส่วนนี้มีข้อดีอย่างหนึ่งคือเขาค่อนข้างจะผูกหลักตามหลักวิชาการที่ผมวางแผนเอาไว้ให้นะครับ ว่าคือเรา บริเวณนี้ของเรานี่ปลูกมาหลายรอบแล้วครับ เรารู้สภาพดีครับ มีอยู่ปีหนึ่งครับ น้ำนี่ฝนตกหนักมากครับ น้ำที่อยู่บนเชิงเขาเนี่ยเขาอุ้มน้ำไว้ แล้วก็ดินมันถล่มลงมา ปรากฏว่าโอ้โหน้ำซัดมาอย่าง แรงมากครับ ตอนนั้นต้นที่ผมปลูกเนี่ยมันยังไม่โตด้วยครับ ต้นอายุได้ประมาณ20วัน ปรากฏว่ารากเป็นหน้ากลองเลยไม่เหลือเลย บางต้นนี่มองไม่เห็นเลยครับว่าต้นมันอยู่ตรงไหนคือเอาทั้งต้นทั้งรากเราไปหมดเลยครับ ปลูกตรงนี้ 20,000 ต้นเนี่ยเมื่อปีนั้นก็คือเหลือสภาพต้นไว้ให้ดูไม่ถึง500เราก็จำเป็นบทเรียนไว้ตั้งแต่นั้นเป็นต้นมาครับว่า ถ้าเริ่มเข้าสู่ช่วงฤดูฝนนี่ผมจะระวังเป็นพิเศษ เพราะฉะนั้นสวนนี้ก็เน้นย้ำครับ หลักนี้ปกติผมไม่ตอก3 เมตรนี่ผมให้สวนนี้เมตร50อย่างมากสุด2 เมตรพอครับ ผูกเชือก3 เส้น4 เส้นผูกเลย แล้วก็ น้องเขาก็ปฏิบัติตามอย่างนั้นครับ แล้วก็ ทำให้นะครับต้นมันอยู่ในร่องในรอยครับ ฝนตกยังไงก็ยัง ไม่ได้มีอุปสรรคอะไรเนี่ยครับสำคัญครับว่าต้นเนี่ยมันต้อง อย่าประมาทนะครับ หลักเลิกนี่ต้องเอาให้ดี อันนี้คือ ยังไม่ได้ตัดสักครั้งเดียวครับ ยังไม่ได้ตังเลยครับ ต้นแต่ว่าเรืองนะเวลานี้นะครับ ราคาค่อนข้างสูงครับ ราคาค่อนข้างดี แต่ก็ต้องเป็นดาวเรืองที่สวยนะครับ ถึงจะได้ราคาดี ในตลาดตอนนี้บางคนถามว่าราคาดีกับราคาไม่ดีมันเป็นยังไงเนี่ยก็นี่แหละครับ คือดาวเรืองที่ราคาดีตอนนี้ก็คือดาวเรืองที่สวย กับมีอีกอย่างนึงคือดาวเรืองที่มันไม่สวย ดาวเรืองที่ไม่สวยก็คือหนึ่งดาวเรืองที่ติดลายครับ ตอนนี้สภาพอากาศเขาอย่างนี้ครับ แดดก็ไม่มีเลยครับ ตอนผมมาถ่ายตอนนี้เพิ่งจะบ่าย 4:30จะ 5 โมงเย็นนะครับ แต่แดดนี่ก็คือหลบไปตั้งแต่เช้าแล้ว หลบมา 2-3 วันแล้วด้วย ดาวเรืองเรานะครับ เป็นพืชที่ชอบแดดนะครับ ชอบน้ำแต่ชอบแดดจัดๆพอแดดไม่มีปรากฏว่าสีของ ดาวเรืองเรานี่ก็มันจะออกเขียว นี่ก็คือดาวเรืองที่จะไม่ค่อยสวยเท่าไหร่ บางคนชอบถามผมเบอร์0ได้เท่าไหร่เฮียเบอร์1ได้เท่าไหร่อันนี้ผมบอกเลยว่า ผมทำคลิปมา เยอะนะครับ เรื่องเกี่ยวกับราคานี่ผมก็อธิบายให้ฟังเยอะครับว่า อย่าไปสนใจเลยครับว่าดาวเบอร์0มันราคาเท่าไหร่ ดาวเบอร์0บางสวนเนี่ยได้ราคาถูกกว่าดาวเบอร์2ของอีกสวนหนึ่งอีกด้วยซ้ำหนึ่งก็คือดาวของท่านเข้าตลาดแล้วมัน ไม่สวยหนึ่งคือติดลาย สองก็คือดอกไม่กลมไม่กอด สามคือดาวเปียก ดาวเปียกกับดาวแห้งนี่ราคาผิดกันเยอะอยู่แล้วครับ ดาวที่แห้งสนิทโดยที่ไม่โดนฝนเลยเนี่ยอันนั้นได้ราคาดี 100% สองก็คือดาวแห้งที่เกิดจากการปั่น แล้วก็ตากแล้วทำให้เขาแห้ง แล้วค่อยแพ็คส่ง อันนี้ก็ดังได้ราคาหน่อย แต่ดาวบางสวนนี่ครับมาแบบเปียกเลย คือทั้งเปียกทั้งแฉะเลย แล้วก็ดอกพอ ทับกันเยอะๆก็กลายเป็นกีบช้ำไปหมด พอเอามาเทียบบินมาเทียบราคาดูปรากฏว่าไอ้สวนนั้นเขาได้ตั้งบาทหนึ่งเฮียของผมมาได้แค่40 ตังค์50 ตังค์อันนี้ผมบอกว่ามันไม่ได้เกี่ยวอะไรกับเบอร์ต่างๆ ไม่ได้หมายความว่าเบอร์0จะต้องราคาตายตัวเท่านี้ตลอดเวลาไม่ใช่ครับ มันอยู่ที่เราทำการดูแลรักษา การทำให้ดอกมันกลมมันกอดดาวมันสวย เลือกเมล็ดพันธุ์ที่ดีครับ ท่านไปเลือกเมล็ดพันธุ์ที่มันไม่กลมไม่กอดอะท่านไม่ได้เลือกเมล็ดพันธุ์คุณภาพอะ แล้วเวลาปลูกไปก็ผิดหวัง <coughs> แล้วก็ขั้นตอนการดูแลครับ ประหยัดไม่ยอม ใส่ปุ๋ยไม่ยอมฉีดยาไม่อะไรสักอย่าง ให้มันขึ้นตามยถากรรมมันงั้น พอถึงเวลาดาวมันออกดอกมา ได้ราคามาท่านก็ผิดหวัง หาว่า เอ๊ะทำไมของหนูได้ถูกจังของคนอื่นก็ได้แพงจังก็นี่ครับ ที่ผมอธิบายให้ฟังเสมอครับ ดาวเรืองที่มันมีคุณภาพเนี่ย วัดกันตั้งแต่อยู่ในต้นเลย วัดกันตั้งอยู่ในต้นเลยเนี่ยครับขนาดของเรานี่คือเนี่ยครับดาวมันยังตัดไม่ได้ครับ ดาวลักษณะนี้คือยังตัดไม่ได้ อย่างน้อยต้องอีก 3-4 วัน ถ้ามีแดดนะครับ ถ้าไม่มีแดดเนี่ยผมว่าเผลอๆอาจจะถึง 5 วัน ก็คือพระหน้าถึงจะได้เจอกัน เด็ดออกมาเลยครับ แล้วท่านลองดูว่าลักษณะดอกเนี่ยมันกลมมันกอดอย่างที่ผมอธิบายให้ฟังทุกๆครั้งหรือเปล่า นะครับ อันนี้ผมจะขอสาธิตสักดอกหนึ่งที่อยู่ใกล้ๆมือผมเลยครับ นี่ผมก็ไม่ได้ไปหาที่ไหนแล้วมองกันเห็นกันอยู่ตรงนี้ ครับ ขออนุญาตเด็ดออกมาแล้วครับ นี่ผมมาถ่ายทำคนเดียวด้วยวันนี้ก็เลยค่อนข้าง นี่ครับ อันนี้เรามาดูครับเนี่ยดาวมันเปียกเนี่ยดูมือผมจะในน้ำเต็มเลย แล้วนี่ผมจะสลัดน้ำให้ท่านดูเนี่ยครับ น้ำก็เต็มไปหมดเลยครับ น้ำเต็มดอกอยู่ครับ ลักษณะของสีดอกนะครับ ลักษณะของตัว ดาวที่สวยนี่เวลาเรามองจากหน้าเขาเนี่ยครับจุดตรงกลางที่ผมชี้นิ้วอยู่ตรงนี้ครับจุดตรงกลางเขาต้องอยู่ตรงกลางครับ อย่าไปเบี้ยวซ้ายเบี้ยวขวานี่ก็คือลักษณะของดอกสวย ดอกบางคนนะครับ เบี้ยวซ้ายเบี้ยวขวาตูดแตกใจจะเอาราคาดีนี่ผมก็บอกว่ามันไม่ได้ พอเราหงายขึ้นมาครับเนี่ยครับ ตูดเขาจะต้อง เนี่ยครับ มองแทบไม่เห็นตูดเลย คือดาวเขามีความกลีบเยอะ มีความกลมครับ มีความกอดเขาเรียกดาวกอดก็คือลักษณะนี้ครับ คือดาวมันจะต้อง กอดตูดไม่ให้เห็นตูดเลย อย่างนี้ก็จะทำให้ดาวมันสวยแล้วก็ได้ราคาเนี่ยครับ นี่คือดาวลักษณะของดาวที่สวย เพียงแต่ว่าสมมุติว่าวันนี้นะครับ น้องเขาตัดเข้าตลาดด้วยสภาพนี้นะครับ แล้วก็เปียกๆแฉะๆอย่างนี้ครับ อันนี้ก็ไม่ได้ราคา ต่อให้ดาวสวยขนาดไหนก็ช่างครับ แต่ถ้าเข้าตลาดด้วยสภาพนี้มันไม่ได้ราคาแน่นอน คือดาวเขาเปียก ดาวมันเปียกตอนอยู่ในสวนนี่มันสวยเพราะมันยังสดชื่นอยู่ แต่ถ้าเราไปใส่ถุงแล้วนะครับ แพ็คใส่ถุงแล้วโดนทับกันมาเนี่ย ไปถึงตลาดกีบมันช้ำหมดแล้วครับ มันช้ำมันเสีย คนซื้อก็ ไม่ซื้อ ถ้าซื้อก็จะกดราคา คนขายก็เห็นสภาพดอกก็รู้อยู่แล้ว เขาก็ต้องขายในราคาที่ถูก อย่าไปตีเขาเลยครับว่า เอ้ยทำไมดาวหนูมันได้ถูกทำไมดาวผมมันไม่ได้ราคาเหมือนของอื่นเขานี่นะครับ มันต้องบวกกับปัจจัยหลาย ๆ อย่างนะครับ ไม่ใช่ว่า ท่านมองเห็นแต่ดอกดาวเรือง เอาที่วัดไซส์มาวัดถามผมทุกวี่ทุกวันครับ ดาวเบอร์0กี่เซนเบอร์1กี่เซนอะไรเงี้ยมันเป็นหลักความจริง แต่ว่าจริง ๆ แล้วราคามันไม่ได้เกี่ยวกับไซส์เสมอไปนะครับ มันไม่ได้เกี่ยวกับขนาดของไซส์เสมอไป ดาวสวยต่างหากครับ ที่จะเป็นดาวที่ได้ราคา นะครับผม แต่ว่าคนเราเวลาจะปลูกมาเนี่ย อย่างน้อยมันก็ต้องได้ไซส์จัมโบ้ อย่างน้อยสัก 4-5 มีดครับ เพราะดาวจัมโบ้เนี่ยยังไงมันก็ได้ราคาดี สวยด้วยได้ราคาดีด้วย มันก็ทำให้เรามี ทุนในการที่จะ ทำรุ่นต่อไปแต่แค่ 4-5 มีดครับท่านก็ได้กำไรละขอให้มันได้ราคาดี ช่วงนี้ ดาวราคาดียาวๆมาเนี่ย ผมก็ว่ามัน3 เดือนมาแล้วนะครับ ตั้งแต่เมษามาเนี่ยคือเรา ดาวราคาดีมาตลอดเวลาเลย ใครปลูกแล้วก็ไม่ได้ราคาดีก็แสดงว่าดาวท่านอาจจะคุณภาพ ไม่ดีตามที่ผมเล่าให้ฟังเมื่อสักครู่นี้ครับ ประการสำคัญเลยครับ ก็คือการเลือกซื้อนะครับ ผลิตภัณฑ์นะครับ ต้นกล้านะครับ หรือว่าเป็นเมล็ดพันธุ์ดาวเรือง ที่มีคุณภาพนะครับ เชื่อถือได้นะครับสำหรับผมเองก็เป็นแนะนำครับผลิตภัณฑ์ของเกษตร ล่ำซำนะครับ ตอนนี้สีเหลืองไข่ที่ท่านเห็นนี้นะครับ เป็นสีเหลืองไข่ Yellow Rocco Premium นะครับ เป็นตัวใหม่ของเกษตร ล่ำซำของเรานะครับ ท่านดูครับว่าต้นหนึ่งมัน ดอกมันดกมากแล้วก็ดอกใหญ่เสมอเสมอกันเลยนะครับ ใหญ่มากดกมากแล้วก็ทนฝนอย่างที่เห็นนะครับ ถ้าท่านไปปลูก เมล็ดพันธุ์อื่น หรือว่าเป็นของฤดูแล้งหรือฤดูอื่นเนี่ย แล้วมาเจอสภาพฝนที่ตกติดต่อกัน7วัน5วัน7วันเนี่ย บางตัวนะครับไปหมดแล้ว บางคนนะครับบอกว่ายังไม่ได้ตัดสักมีดเลย ปรากฏว่าเขาทนไม่ได้กีบ เน่าเปื่อย ใจกลางเปื่อย เน่าเปื่อย บางคนตูด เป็นสีน้ำตาลมั่งครับ อันนั้นก็คือว่าเขาทนสภาพ อากาศไม่ได้ ผมก็พยายามแนะนำว่ามันอยู่ที่การบำรุงของเราด้วยนี่แหละ ก็คือเราบำรุงไม่ถึง ผมก็ไม่อยากจะชี้แจงไปว่ามันบางทีมันเมล็ดพันธุ์มันไม่มีคุณภาพเราก็ไม่อยากจะพูดไปขนาดนั้น เพราะว่า บางทีเมล็ดพันธุ์นะครับ ก็เป็นตัวสำคัญอย่างหนึ่งแต่ว่าการบำรุงรักษา ถ้าเราบำรุงรักษาที่ดีนะครับ มันก็เป็นการช่วย เสริมศักยภาพ ของต้นกล้าแล้วก็เมล็ดพันธุ์นั้นๆนะให้เขาดีขึ้นมาได้ ถ้าท่านไม่ทำอะไรเลยครับแคลเซียมโบรอนเนี่ยไม่เคยฉีดเลยเนี่ยโอ้โหผมว่ารอดยาก พอมาถึงช่วงอย่างนี้ครับ พอต้นเขาสมบูรณ์ผมก็จะแนะนำเสมออยู่ตลอดเวลาเลยครับ เรากำลังจะได้ตัดอย่างนี้ครับ ท่านต้องฉีดยากันเชื้อราหรือยาฆ่าเชื้อรานะครับ ซึ่งในตลาดตอนนี้นะครับผมแนะนำเป็น2ตัวนะครับ ก็คงจะเป็นตัวที่1ที่ผมใช้อยู่ประจำก็คือสกอร์นะครับ ยาสกอร์เป็นยาที่ค่อนข้าง แรงหน่อยนะครับ อาจจะมีราคาสูงนิดนึง แต่ว่าประสิทธิภาพเขาดีนะครับ ถ้ามันตกทีๆกันอย่างนี้ครับ3วัน5วันท่านฉีดครั้งหนึ่งไปเลยครับ หรือ ตัดดอก1ครั้ง ฉีด1ครั้งครับ ท่านตัดดอกตัดแถวนี้ตัดหมดแล้วท่านฉีดเลย ตัดแถวนี้ฉีดเลย ตัดแถวนั้นฉีดเลย อย่างนี้ครับ อย่ารอ อย่าไปรอเด็ดขาดนะครับ ไม่ต้องไปรอกำหนดว่ากี่วันกี่วันเนี่ยคือฉีดได้เลย นะครับผมเป็นยาสกอร์ที่ผมขึ้นหน้าจอนะตอนนี้ครับ เป็นยา ผมว่าหน้าฝนเนี่ยต้องเอาตัวนี้ครับถึงจะเอาอยู่ตัวอื่นนี่ผมว่ามันไม่ค่อยอยู่ครับ ตอนนี้ผมก็มีราคาพิเศษให้กับเกษตรกรทุกๆท่านด้วยนะครับ สนใจก็ add ไลน์ เบอร์ที่อยู่ด้านล่างนะครับด้วย ID ไลน์นะครับ ตอนนี้ ไลน์ผมนี่คือ เพื่อนผมมันเต็มครับ ผมก็พยายามส่งเรื่องขอไปที่ ตัวแอปของไลน์ว่าผมขอเพิ่มเพื่อนได้ไหมอะไรนะไหมเขาก็ยังไม่ได้ให้ผมเพิ่มเพื่อนได้ ไลน์นี่เขามีเพื่อนได้แค่ 5,000 คนตอนนี้ผมเรือผมเต็มไป 5,000 คนไปตั้งนานแล้ว ผมก็พยายามลบ ดูไลน์เก่าๆที่ว่าเราไม่ได้ติดต่อกันแล้วเราไม่ได้สื่อสารกันเป็นเวลานานเป็น มากกว่า1 ปีผมก็ขออนุญาตลบแล้วก็เผื่อท่านจะขอมาเป็นเพื่อนผมใหม่ได้แต่ปรากฏว่าผมลบไป1,000แล้วครับ ตอนนี้เพื่อนผมเหลืออยู่ 4,000 แต่ปรากฏว่าก็ยังไม่สามารถเพิ่มเพื่อนได้ แต่ถ้าผม add ไลน์ท่านไปเราสามารถคุยกันได้โดยที่ไม่ต้องเพิ่มเพื่อนแต่เพียงแต่จะโทรหาผมด้วยไลน์ไม่ได้เท่านั้นเอง ผมก็เลยไปสร้างไลน์ Official ขึ้นมาอีกไลน์หนึ่งนะครับนี่ครับ ด้วย add ไลน์ที่อยู่ด้านล่างนี้ท่านสามารถ เข้าถึงผมได้เลยด้วยไลน์ตัวนี้ครับ เป็นตัว at นะครับ498 NIBIZ ท่าน add ไลน์หาผมได้เลย อันนี้เป็นไลน์ Official นะครับเป็นไลน์ Official ที่เขาเรียกกันอย่างนี้ครับ อันนี้คือเพื่อนจะไม่จำกัดเพียงแต่ผมอาจจะต้องเสียสตุ้งสตางค์นิดนึงนะครับให้กับทางไลน์เขา อันนี้เราก็ไม่ว่ากันเขาให้ความสะดวกสบายเรามาเป็นปีๆแล้วเราก็ ให้ความสะดวกไปท่านสามารถเพิ่ม add ไลน์ได้ครับแต่ว่าผมก็เห็นใจครับเกษตรกรเราส่วนมากก็เป็น คุณลุงคุณป้าคุณน้าคุณอาคุณพี่ต่างๆครับบางทีก็ไม่ได้ชำนาญในการใช้โทรศัพท์เพราะฉะนั้น อยากจะ add ไลน์หาผมนะครับลองหาลูกๆหลานๆดูครับว่าคนไหนเล่นโทรศัพท์พอเป็นนะครับ ให้เขาทำให้แล้วเราจะได้สื่อสารกันต่อไปได้แต่ท่านผู้ใดที่เป็นเพื่อนกับผมอยู่แล้วก็ยังใช้ไลน์เดิมอยู่ได้อยู่นะครับ หรือสนใจนะครับเข้าไปดูเฟซผมนะครับ เฟซผมก็พิมพ์คำว่าเกษตรล่ำซำก็จะเจอผมเลย ลอง search ใน Google ดูนะครับคำว่า ดอกไม้ล่ำซำหรือว่าเกษตรล่ำซำก็จะเจอผมในหลายๆช่องทางนะครับตอนนี้ผมก็มาทำ โปรโมทอยู่ใน TikTok ด้วยนะครับ ก็ยังใช้ชื่อเกษตรล่ำซำอยู่นี่ครับก็ท่านลองเข้าไปติดตามเป็นเพื่อนกันได้นะครับใน TikTok ถัดมาครับตรงนี้เป็นสีทองส้มนะครับสีทองส้ม ตัวนี้ก็เป็นตัวใหม่ของผมอีกตัวหนึ่งเหมือนกันครับตัวนี้ก็เป็นทองส้มล็อกโคสำหรับฤดูฝนนะครับเป็นเกรดพรีเมียม เหมือนกันนะครับ ตัวนี้ปลูกก่อนสีเหลืองไข่ประมาณเกือบ10 วันนะครับ ตัดไปแล้วประมาณ2 หรือ 3 มีดแล้วนะครับแต่ตอนนี้คือโดนฝนหนักมากล็อกโคตัวนี้เขาจะเน้นเป็นตัวที่ค่อนข้างดกนะท่านสังเกตนะว่า ตุ่มดอกนะครับตุ่มดอกที่ขึ้นมาใหม่นะครับที่กำลังจะเตรียมตัวแย้มเนี่ย ท่านสังเกตว่าตุ่มดอกนี่โอ้ สะพรั่งมากเลยนะครับ เห็นไหมครับท่านเขาชู ก้านดอกขึ้นมาเพื่อจะแตกดอกใหม่นี่ค่อนข้างเยอะมากครับฉะนั้นล็อกโคนะครับจะเป็นตัวที่ ค่อนข้างดกมากเลยนะครับล็อกโคนี่ค่อนข้างดกและมีความทนนะครับ ล็อกโคนี่เขาจะทนกว่าสีเหลืองไข่ค่อนข้างแน่ๆนะครับ สีเหลืองไข่นี่จะทนสู้ของล็อกโคสีทองส้มไม่ได้ เป็นปกติสำหรับฤดูฝนนะครับผม ดอกกลมดอกกอดนี่มันเป็นสัญลักษณ์ของเราอยู่แล้วนะครับดอกกลมดอกกอดดอกสวยมากนะครับ แต่ของล็อกโคตัวนี้จะมีพิเศษอีกอย่างหนึ่งก็คือว่าเขาจะค่อนข้างดกนะครับเขาจะค่อนข้างดก การดูแลรักษาเนี่ยครับปลูกติดกันเลยเนี่ยครับการดูแลรักษาเหมือนกันทุกอย่าง ฉีดยาสีทองส้มแบบไหนสีเหลืองไข่ได้แบบนั้นครับ ได้เหมือนกันหมด แต่ผมก็ยอมรับอย่างหนึ่งว่าถ้าเป็นฤดูฝนนี่ยังไงสีทองส้มเนี่ยผลผลิตเขาจะดีกว่าสีเหลืองไข่ และอายุการใช้งานอายุการตัดเขาจะทนทานกว่านะครับ แต่เวลาเข้าตลาดเนี่ยพอสีเหลืองไข่เนี่ยคนไม่กล้าปลูกกันมากนะครับฤดูฝนเนี่ยเปิดว่าสีเหลืองไข่นี่ เข้าตลาดก็จะได้ราคากว่านิดนึงนะครับเป็นเรื่องปกติเป็นเรื่องปกติเลยนะครับสีเหลืองไข่จะได้ราคากว่านิดนึง แต่ก็เป็นบางจังหวะครับบางที่ บางคนก็พอไม่ชอบสีเหลืองไข่นี่ก็ไม่ชอบ คือสีทองส้มจะเป็นสีที่ขายดีกว่าแน่ๆสีทองส้มจะเป็นสีที่ขายดีกว่าแน่ๆครับ สีทองส้มนี่ปลูก 20,000 เนี่ยสีเหลืองไข่ปลูกแค่ 5,000 ก็พอ <laughs> สำหรับที่ร้านผมนะ ดาวเรืองเวลาจะเข้านี่ สีทองส้มเข้าสัก100,000ครับสีเหลืองไข่ เข้าสัก 30,000 ก็ดีใจแล้วครับพอแล้วแค่นั้นนะครับอย่าไปเยอะแต่สมมติว่า ภาคอีสานเนี่ยครับ สี เหลืองไข่จะเป็นที่นิยมค่อนข้างสูงเป็นบางจังหวัดเลยนะครับ แถวสกลนครนครพนม อุดรธานีนะครับจะชอบสีเหลืองไข่ค่อนข้างมาก นะครับ แถวโคราชเราครับแถวเสริงสารนี่ก็นิยมที่จะปลูกดาวเหลืองไข่ทั้งนั้นเลยนะครับเป็นที่ไป ท่านผู้ใดที่มีข้อสงสัยครับฤดูฝนเนี่ยมันดูแลยากหรือว่าดูแลง่ายท่านก็สังเกตครับว่าต้นฤดูฝนเนี่ยเขาจะสูง เขาจะใหญ่แล้วเขาจะแข็งแรงถ้าเป็นฤดูฝนที่ฝนมันไม่ชุกจนเกินไปเนี่ยโอ้โหผมบอกเลยว่าผลผลิตเนี่ยท่านตัดไม่ทันนะครับเพราะต้นเขามีความ หนา ใหญ่ แล้วก็ตูดดอกเขาออกมาค่อนข้างเยอะที่จะทำให้ท่านตัดได้เนี่ยเพราะฉะนั้นถ้าเกิดฝนมันทิ้งช่วงไปแล้วครับแล้วแดดจัดๆมาสัก 6-7 วันเนี่ยโอ้โหตัดไม่ทันครับเห็นปลูกอย่างนี้ครับประมาณ 15,000 ต้นเนี่ย ตัดได้ร่วมแสนนะครับ ถ้าตัดแบบให้เตียนไปเลยนะครับตัดให้เกลี้ยงภายในมีดเดียวเนี่ย มี 70,000 80,000 มีเพราะฉะนั้นก็ ค่อนข้างที่จะทำเงินได้ค่อนข้างดีเลยทีเดียว ยิ่งและเจอราคาดีๆอย่างนี้ด้วยครับดอกหนึ่ง70 ตังค์60 ตังค์80 ตังค์เนี่ยโอ้โหผมบอกกันเลยว่า 50,000 100,000ต่อเที่ยวเนี่ยไม่ใช่เรื่องยากอาทิตย์หนึ่งนี่ได้แน่ๆแล้วครับ 50,000 บาท สมัยนี้ครับอาชีพที่สามารถทำเงินให้เราได้ถึงหลัก 50,000 ต่ออาทิตย์เนี่ยมันผมบอกเลยมันหายากครับเพราะฉะนั้น พอเราได้กลับไปอยู่บ้านได้อยู่กับธรรมชาติผมจึงแนะนำว่าอาชีพการปลูกดาวเรืองนี่ยังเป็นอาชีพที่ ไปได้ค่อนข้างสวยเลยทีเดียวนะครับเป็นการลงทุนที่มันไม่ได้มากมายอะไรอย่างน้องนี่เขาทำมาหลายปีอุปกรณ์ต่างๆนี่ก็ใช้ของเดิมครับ ใช้ซ้ำไปซ้ำมาสายยางนี่ก็ มันเป็นสายยางราคาไม่ค่อยแพงอยู่แล้วนะครับผมระบบน้ำอะไรต่างๆเขาวางไว้จนหมดแล้ว เขาก็มาเสียแต่ค่าต้นกล้านะครับ ไถดงไถดินน้องเขาก็เริ่มมีเครื่องมือบ้างมาแล้วนะครับเพราะแทบจะไม่ค่อยได้ใช้อะไร เรื่องยาเรื่องปุ๋ยนี่เขาก็เริ่มเก่งเริ่มชำนาญเขาก็จะรู้จังหวะว่าจังหวะไหนควรจะฉีดตัวไหนจังหวะไหนควรจะฉีดตัวไหนเพื่อเป็นการประหยัดแล้วก็ลดต้นทุนไปได้ก็ค่อนข้างดีด้วยประสบการณ์ครับ ที่เขาทำมาแล้วก็อยู่กับต้นไม้มาหลายปีปลูกให้ผมมา นี่ก็จะ10 ปีแล้วครับเขาก็ ค่อนข้างเก่งเลยทีเดียวแล้วครับโดยที่ผมไม่ต้องมาให้คำปรึกษาใดๆทั้งสิ้น มาส่งต้นกล้ามาเจอกันอีกทีหนึ่งก็มารับดอกอย่างที่วันนี้ที่มานี่ครับแต่ว่าวันนี้เนื่องจากว่าฝนมันตกหนักครับผมมาถึงสวนก็จริงแต่ว่าไม่สามารถ ตัดดอกไปส่งผมได้ก็ ไม่ว่ากันอีก 3-4 วันเราขึ้นมารับดอกใหม่ก็ยังดี นี่ครับด้วยประสบการณ์ต่างๆที่น้องเขาสะสมมาแล้วเขาก็เก่งแล้วครับทีนี้เขาก็ทำได้ค่อนข้างสวยมาทุกๆรุ่นครับ แล้วก็ไม่มีความประมาทนะครับในการตอกหลักผูกเชือกอะไรต่างๆนี่ทำให้ เขาก็ได้คุณภาพค่อนข้างดีอีกอย่างหนึ่งก็คือ เวลาเราปลูกดาวเรืองหน้าฝนเนี่ยต้องดูทางน้ำนะครับอย่าปลูกดาวขวางทางน้ำเด็ดขาด ให้ทางเดินของเราเนี่ยมันเป็นร่องน้ำสำหรับที่เขาสามารถระบายน้ำลงไปด้านล่างได้สบายๆหน่อยนั่นนะครับแล้วอย่าลืมครับหน้าฝนนี่กบโคนบ่อยๆครับ กบโคนยิ่งบ่อยต้นยิ่งใหญ่ต้นยิ่งสูงแล้วก็จะทำให้ ดอกมันยิ่งดกนะครับเคล็ดลับอย่างหนึ่งคือพยายามกบโคนบ่อยๆครับ กบโคนบ่อยๆกบโคนเรื่อยๆก็จะทำให้ต้นมัน ดกต้นมันใหญ่ต้นมันสวยเอาละครับ ถ้าคลิปนี้ท่านยังมีข้อสงสัยใดๆเกี่ยวกับ การปลูกดาวเรืองนะครับหรือว่าสนใจต้นกล้าดาวเรืองหรือว่าสนใจเมล็ดพันธุ์ดาวเรืองหรือผลิตภัณฑ์การบำรุงรักษาต่างๆนะครับยาฮอร์โมนทุกชนิดครับ ก็ add ไลน์หาผมหรือว่าโทรหาผมโดยตรงเลยก็ได้นะครับตามเบอร์โทรศัพท์ที่อยู่ด้านล่างนี้นะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจสำหรับการทำคลิปต่อไปให้กับทุกท่านได้ดูต่อ สำหรับวันนี้ขอบคุณครับ